เอาละครับผมมันนี่คือการแข่งขันที่เป็น Crew Play นะครับของเกม Royal Crown Battle สำหรับใครที่อยากจะแข่งนะครับอย่าลืมอีเวนต์นี้นะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับ การแข่งขันของเกม Royal Crown นะครับกับ อีเวนต์ Triple Crew Play Royal Crown Crew Battle นะครับซึ่งชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาท โอ้ my god เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นโอกาสดีสำหรับคนที่อยากจะแบบฝึกฝีมือหรือว่าล่าเงินรางวัลในเกม Royal Crown นะครับผมโดยที่รายละเอียดกิจกรรมเนี่ยตรงนี้ผมจะมีใส่ไว้ใน description ครับแต่ผมจะอธิบายคร่าวๆนะโดยที่การแข่งขันนะครับก็จะมีอยู่ 2 รอบ นั่นคือเป็นช่วงของสนามซ้อมนะครับ Spring Training วันที่ 18-21 หรือก็คือวันนี้ตอนที่ผมลงคลิปนั่นเอง กับวันแข่งจริงนะครับคือวันที่ 24-30 มิถุนายน ซึ่งกินเวลาทั้งหมด 1 สัปดาห์นะครับและกิจกรรมจะอยู่ในช่วง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับผมโดยที่รางวัลสนามซ้อมเนี่ยเขาก็จะให้เป็นเพชรมานะครับ นะโดยที่รางวัลสามารถไปเช็คได้ในลิงก์ที่ผมส่งวางไว้ในด้านล่างได้เลยนะครับว่า 1 คนเนี่ยได้รางวัลเท่าไหร่ นะครับผมมันจะมีรางวัลสำหรับการติดอันดับแล้วก็จำนวนเวลาในการเล่นด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือรางวัลสำหรับสนามจริงครับ อันดับ 1 ได้รางวัล 60,000 บาท ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ อันดับที่ 2 ได้ 30,000 บาทครับ อันดับ 3 ได้ 10,000 บาท อันดับ 4 ครับ 5,000 เพชรต่อสมาชิกในทีม 1 คน อันดับ 5 3,000 เพชรต่อสมาชิกในทีม 1 คนนะครับ แล้วก็6ถึง11 จะได้ 1,000 นะครับ แล้วก็ 500 ตามอันดับ 11 ขึ้นไปเนี่ย นะ โดยที่ในการออนไลน์นะครับ เราจะได้เป็นกล่อง season box พร้อมกับทองในเกมนะครับ แล้วก็ skin ในการทำอาหารรุ่น limited สำหรับประเทศไทยเท่านั้นนะครับผม นะ โดยที่ใครที่สนใจครับก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลย บอกเลยว่าอย่าพลาดกันเลยนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยชิงเงินรางวัลถึง 60,000 บาทกันเลยทีเดียว นะครับ โดยที่ในการเข้าแข่งครับสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการเลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ 1ต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia ครับ 2 เลือกโหมด Crew Match ครับ ซึ่งโหมด Crew Match เนี่ยจะปรากฏขึ้นในกิจกรรมการแข่งขันเท่านั้น จัดทีม 3 คนแล้วลงทะเบียนกันได้เลย นะครับผม โดยที่รางวัลนะครับจะมอบให้กับผู้ชนะตามลำดับหลังสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ เรื่องของสมาชิกในทีมนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเก็บคะแนนในแต่ละวันนะครับ แล้วก็มาสู่ final หลังจากนั้นก็แจกรางวัลกัน โดยถ้าผู้เล่นนะครับ เข้าร่วมกับทีมหลายทีม สมมุติว่าในนี้มันมีตัวอย่างเช่นผู้เล่น A เล่นในทีม 1 2 3 คะแนนจะเป็นของทีม 1 2 3 ตามมาแบบ นั่นหมายความว่า ถ้าเกิดอยากจะปั๊มสกอร์เพื่อให้ได้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องเล่นทีมเดิมตลอดการแข่งขัน เพื่อ คะแนนของเราเนี่ยครับจะได้ไปโปะอยู่ในทีมที่เราเล่นจริง ๆ แค่ทีมเดียวไม่งั้นเนี่ย ทีมอื่นถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่บ่อยเนี่ยมันก็ไม่ได้รางวัลนะครับผมนี่ก็เป็นข้อที่ต้องระวังนะครับ ส่วนหมายเหตุกิจกรรมเนี่ยแน่นอนครับว่าห้าม ห้ามใช้โปรแกรมโกงห้ามใช้โปรแกรมเสริม แล้วก็หากชื่อของตัวละครผิดกฎของทีมงานก็โดนแบนหรือว่าการใช้บั๊กต่างๆก็ไม่สามารถทำได้ด้วยเช่นกันในเกมนี้นะครับเนื่องจากก็จะถือว่าโดนตัดสิทธิ์แล้วก็ ที่สำคัญครับผมกิจกรรมนี้สำหรับประเทศไทยเท่านั้นนะครับจัดขึ้นสำหรับประเทศไทยเท่านั้นผู้เล่นที่อยู่นอกประเทศไทยไม่สามารถเข้าแข่งขันได้นั่นเอง นะครับผมโดยที่ในเกณฑ์ก็จะมีบอกเรื่องของหากคะแนนเท่ากันจะจัดลำดับตามเกมต่อไปนี้นะครับคะแนนจำนวนการสังหารและระยะเวลาที่รอดชีวิตครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดคะแนนสำคัญที่สุดนะแต่คะแนนดันเท่ากันเนี่ย ลำดับถัดมาที่ผมเข้าใจก็คือเรื่องของจำนวนการคิวนั่นเองครับผม โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมลงแข่งขันกันด้วยนะครับนะ แหมผมนี่เห็นแล้วแบบเรียกได้ว่าจะต้องลงแข่งสักครั้งหนึ่งเลยนะครับเผื่อว่าจะได้รางวัลกับเขาบ้างวันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันในการแข่ง นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ